สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆอนุบาล 2/2 ทุกคนนะคะ พบกับครูอิงในวันที่ 1 นะคะ การเล่าประสบการณ์เดิมเกี่ยวกับตลาดนะคะ การเล่าประสบการณ์เดิมนะคะ คือสิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับตลาดก่อนที่เราจะไปศึกษาค้นคว้านะคะ แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเล่าประสบการณ์ วันนี้คุณครูก็มีนิทานเกี่ยวกับตลาดหามาให้เด็กๆได้รับชมกันด้วยนะคะ เราไปรับชมกันเลยค่ะ
หนูแฮปปี้มีปัญหา ตอน ไปตลาด หนูแฮปปี้จ้า ไปตลาดไหมลูก
ไปค่ะแม่
หยิบตะกร้ามาด้วยนะจ๊ะ
วันนี้เราจะซื้ออะไรกันบ้างคะแม่
มาเลือกไข่ไก่กันก่อนดีกว่าจ้าแม่จะสอนเลือกไข่นะจ๊ะ ดูที่ผิวเปลือกไข่ ต้องเลือกเปลือกไข่หนา จับแล้วผิวหยาบหยาบขรุขระ ส่วนเปลือกไข่ที่บางๆ ผิวเรียบๆสวยงาม คือไข่เก่าที่ค้างไว้นานแล้วจ้า
ค่ะแม่
เดี๋ยวเราไปซื้อผักผลไม้กันต่อนะจ้าลูก
เราต้องกินผักผลไม้ทุกวันเลยเหรอคะ
ใช่แล้วจ้า การทานผักผลไม้มีประโยชน์กับร่างกายนะลูก ผักผลไม้มีวิตามินที่จำเป็นต่อร่างกายของเราจ้ะ
งั้นหนูขอไปซื้อผักกับคุณยายนะคะ
ได้สิจ๊ะ
คุณยายคะ หนูซื้อผักคุณยายหน่อยค่ะ
เลือกได้เลยนะจ๊ะ ผลไม้ก็มีนะจ๊ะกินผักผลไม้เยอะๆ ร่างกายจะได้แข็งแรงนะหนู
ค่ะ หนูเอาส้มด้วยค่ะคุณยาย
ขอบใจนะจ๊ะ
แม่ต้องเลือกปลายังไงเหรอคะ
ลูกต้องลองกดดูนะจ๊ะ เนื้อปลาต้องแน่น ไม่เละ เวลาทดลองกดดู เนื้อปลาต้องเด้งคืนสภาพเดิมทันทีจ้ะ ตาปลาต้องกลมใส และเหงือกปลาต้องมีสีแดงสดด้วยจ้ะ
โอ้ย ยากจังเลยค่ะ <laughs> แต่มาตลาดสนุกมากๆเลยค่ะแม่
วันนี้ได้ของครบแล้วนะ เดี๋ยววันหลังแม่พามาอีกนะจ๊ะ
ค่ะแม่
เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามตรงนี้แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้นะคะ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้รับชมนิทานตลาดไปแล้วใช่ไหมคะ สนุกใช่ไหมคะ ค่ะ และในวันนี้นะคะเราจะมาเล่าประสบการณ์เดิมเกี่ยวกับตลาด อย่างเช่น ประสบการณ์เดิมเกี่ยวกับตลาดของครูอิงนะคะ คุณครูอิงเคยไปซื้ออาหารนะคะที่ตลาดนะคะ พวกอาหารสดผักผลไม้เพื่อนำมาประกอบอาหารที่บ้านค่ะ และเด็กๆล่ะคะ มีประสบการณ์เดิมเกี่ยวกับตลาดไหมคะ ถ้ามีช่วยอัดคลิปวิดีโอส่งลงมาในไลน์กลุ่มห้องเรียนของเรา เพื่อให้คุณครูและเพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ขอให้เด็กๆทุกคนและผู้ปกครองทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะ ต่อไปเรามาทำการบ้านของวันที่ 1 กันนะคะ มีทั้งหมด 1 แผ่นด้วยกันค่ะ
การบ้านในเล่มร่องรอย โครงงานตลาด วันที่ 1 หน้าที่ 57 นะคะ ให้เด็กๆช่วยน้องก้องหาซื้อโซ่ผูกจักรยานที่ตลาดนะคะ แล้วให้เด็กๆฝึกเขียนคำที่ผสมพยัญชนะสอโซ่กับสระเดียวนะคะ ตามรอยปะให้สวยงาม อย่าออกนอกเส้นนะคะ และอย่าลืมฝึกอ่านสะกดคำกันด้วยค่ะ